หลายคนน่าจะนึกภาพว่ากระดูกเป็นแค่โครงสร้างแข็งๆ ที่อยู่ข้างในเราเฉยๆนะคะ เหมือนเสาของตึกอะไรแบบนั้น แต่จากข้อมูลที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้เนี่ย โอ้โห มันซับซ้อนและมีชีวิตชีวายิ่งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า มันคือเมืองที่วุ่นวาย มีทีมก่อสร้างคอยสร้างตึกใหม่ตลอดเวลา แล้วก็มีทีมรื้อถอนที่มาทุบตึกเก่าออกไป คือเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับเลย
ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เพราะว่าในกระดูกของเราเนี่ยมีเซลล์สองทีมนี้ทำงานแข่งกันอยู่จริง ๆ คือทีมสร้างที่ชื่อว่า osteoblast และก็ทีมรื้อถอนที่ชื่อว่า osteoclast ครับ ความสมดุลของสองทีมนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดความแข็งแรงของกระดูกเราไปตลอดชีวิตเลย
เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงสุขภาพของเมืองที่ว่านี้ โดยเฉพาะเมื่อความสมดุลมันเริ่มเสียไป จนเกิดภาวะที่หลายคนเคยได้ยินแต่ยังสับสนอยู่ คือภาวะกระดูกบางหรือ osteopenia และโรคกระดูกพรุนหรือ osteoporosis เราได้รวบรวมข้อมูลมาจากทั้งบทความสุขภาพของโรงพยาบาลชั้นนำหลายแห่ง วารสารการแพทย์ แล้วก็คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุด ว่าสองภาวะนี้มันต่างกันยังไง ใครบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ และที่สำคัญคือเราจะลงทุนกับสุขภาพกระดูกของเราในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีได้อย่างไร
ประเด็นเรื่องการลงทุนนี่สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยเขาได้ฉายาว่าเป็นภัยเงียบ หรือ the silent thief มันเหมือนปลวกที่ค่อยๆ กัดกินโครงสร้างบ้านเราจากข้างใน คือเราไม่เห็นไม่รู้สึกอะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่งที่พื้นบ้านถล่มลงมา ซึ่งก็คือวันที่กระดูกหักมันเองครับ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้ง จึงไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่เป็นเรื่องของการรักษาคุณภาพชีวิตในระยะยาวเลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของทุกคนดีกว่าค่ะ ในข้อมูลบอกว่าชีวิตกระดูกของเรามีจุดพีคอยู่ด้วย มันคืออะไรเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกถึงบัญชีธนาคารกระดูกที่เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับมัน ในช่วงวัยเด็กถึงวัยหนุ่มสาวเนี่ย ทีมสร้างกระดูกของเราจะทำงานเก่งกว่าทีมรื้อถอนมาก เราก็เลยเหมือนฝากมวลกระดูกเข้าบัญชีไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดที่เรามีเงินในบัญชีมากที่สุด ที่เรียกว่ามวลกระดูกสูงสุด หรือ Peak Bone Mass ครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นตอนอายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
แปลว่าเงินในบัญชีที่เราสะสมมาจนถึงอายุ สามสิบ กว่าๆเนี่ย คือต้นทุนทั้งหมดที่เรามีไว้ใช้ไปตลอดชีวิตที่เหลือเลยเหรอคะ หลังจากนั้นคือมีแต่ถอนออกอย่างเดียวเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ หลังจากจุดพีคนั้นไปแล้ว ทีมรื้อถอนจะเริ่มทำงานเก่งกว่าทีมสร้าง อัตราการถอนเงินจะเริ่มเร็วกว่าการฝากทำให้ยอดเงินในบัญชี หรือมวลกระดูกของเราค่อยๆ ลดลงไปตามวัย ซึ่งนี่แหละครับคือจุดที่นำไปสู่ สอง ภาวะที่เรากำลังจะพูดถึง ความแตกต่างมันอยู่ที่ว่าเราถอนเงินออกไปมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ อ
ภาวะแรกคือกระดูกบาง osteoporosis อันนี้เปรียบเหมือนการแจ้งเตือนจากธนาคารว่า ยอดเงินในบัญชีของคุณเริ่มต่ำกว่าเกณฑ์แล้วนะ คือมวลกระดูกเราน้อยกว่าค่าเฉลี่ย แต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต ยังไม่ถือเป็นโรคครับ มันเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมาก
เป็นเหมือนไฟเหลืองเตือนเราให้เริ่มหันมาดูแลบัญชีได้แล้วสินะคะ
ๆ ใช่เลยครับ แต่ถ้าเรายังไม่ทำอะไร ปล่อยให้มีการถอนเงินออกไปเรื่อยๆ จนยอดในบัญชีเหลือน้อยมาก โครงสร้างภายในกระดูกที่เคยแน่น ๆ ก็จะกลายเป็นรูพรุนเหมือนฟองน้ำหรือรังผึ้ง อันนี้แหละครับที่เรียกว่าโรคกระดูกพรุน osteoporosis ซึ่งมันคือภาวะที่ธนาคารส่งจดหมายมาบอกว่า บัญชีของคุณติดลบขั้นวิกฤตแล้วนะ โครงสร้างทางการเงินของคุณกำลังจะล้มละลาย กระดูกในภาวะนี้จะเปราะบางมาก แค่ไอ จาม หรือก้มตัวผิดท่า ก็อาจทำให้กระดูกซี่โครงหรือกระดูกสันหลังหักได้แล้วครับ
โห ฟังดูน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ แล้วเราจะเช็คยอดเงินในบัญชีกระดูกของเราได้ยังไงคะ ว่าตอนนี้อยู่ในโซนปลอดภัย ไฟเหลือง หรือว่าไฟแดงแล้ว
วิธีที่เป็นมาตรฐานที่สุดในปัจจุบันก็คือการตรวจวัดความหนาแน่นมวลกระดูกด้วยเครื่อง DEXA scan ครับ มันคือการเอ็กซเรย์พลังงานต่ำที่ปลอดภัยมาก ผลที่ได้จะออกมาเป็นค่าที่เรียกว่า T-score ซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกเราตรงๆเลยว่าสถานะบัญชีเราเป็นอย่างไร
T-score
ครับ เพราะ T-score ของเราสูงกว่าลบหนึ่งถือว่ายอดเงินปกติอยู่ในโซนสีเขียว ถ้าอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงลบสองจุดห้านี่คือภาวะกระดูกบาง เข้าสู่โซนสีเหลืองแล้ว เป็นช่วงเวลาทองที่ต้องรีบจัดการ แต่ถ้า T-score ต่ำกว่าลบสองจุดห้า ลงไป
อันนั้นคือเข้าโซนสีแดงแล้ว
ใช่ครับ นั่นคือเข้าสู่ภาวะโรคกระดูกพรุน หรือโซนสีแดงที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ พอเห็นเป็นภาพโซนสีแบบนี้แล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญว่า ใครบ้างที่ยอดเงินในบัญชีมีแนวโน้มจะลดลงเร็วกว่าคนอื่น ในข้อมูลที่เรามีพูดถึงปัจจัยเสี่ยงไว้หลายอย่างมาก แต่มีอันนึงที่อ่านแล้วแปลกใจ คือการมีน้ำหนักตัวน้อยหรือผอมเกินไป ปกติเรามักจะคิดว่าความผอมคือสุขภาพดีทำไมในกรณีนี้ถึงเป็นความเสี่ยงล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจแบบนั้นจริง ๆ เหตุผลมีสองอย่างครับ อย่างแรกคือ กระดูกของเราจะสร้างความแข็งแรงเพื่อตอบสนองต่อน้ำหนักที่มันต้องแบกรับ คนที่น้ำหนักตัวน้อย กระดูกก็จะได้แรงกระทำน้อย มันเลยไม่ค่อยถูกกระตุ้นให้สร้างความหนาแน่น เปรียบเหมือนเราไม่เคยยกของหนัก กล้ามเนื้อเราก็ไม่พัฒนาครับ อย่างที่สองคือ คนที่ผอมมากๆ โดยเฉพาะผู้หญิง อาจมีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำ แล้วก็อาจขาดสารอาหารบางอย่าง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกระดูกเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ามันมีทั้งปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ กับปัจจัยที่เราพอจะจัดการได้สินะคะ
ถูกต้องครับ เราลองมาแยกกันดู ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็คือ พันธุกรรมและเชื้อชาติ ถ้าพ่อแม่เรามีประวัติกระดูกหักง่าย เราก็มีความเสี่ยงสูงขึ้น อายุที่มากขึ้นก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ และที่สำคัญคือเพศครับ ผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ชายมาก โดยเฉพาะในวัยหมดประจำเดือน
จุดนี้ข้อมูลน่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนในช่วงวัยหมดประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ย มันเหมือนกับหน้าผาเลย คือมวลกระดูกจะลดลงฮวบฮาบอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ของผู้ชายจะเป็นเหมือนทางลาดที่ค่อยๆ ชันลงไปช้าๆ
ใช่ครับ เอสโตรเจนเปรียบเหมือนผู้จัดการบัญชีที่คอยดูแลไม่ให้มีการถอนเงินออกจากกระดูกเร็วเกินไป พอผู้จัดการคนนี้ลาออกไปตอนหมดประจำเดือน ระบบก็รวนเลยครับ การสูญเสียมวลกระดูกในช่วง ห้าถึงเจ็ด ปีแรกหลังหมดประจำเดือน จึงเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ข่าวดีก็คือ ยังมีปัจจัยอีกกลุ่มใหญ่ที่เราควบคุมได้ ซึ่งนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดครับ
มาเลยค่ะ กลุ่มนี้แหละที่น่าจะอยู่ในความสนใจของทุกคน
ครับ ปัจจัยไลฟ์สไตล์ที่เราปรับเปลี่ยนได้เริ่มจากอาหารการกิน การได้รับแคลเซียมและวิตามินดีไม่เพียงพอคือผู้ร้ายตัวหลักเลย รวมถึงการทานเค็มจัดด้วย เพราะโซเดียมจะทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะมากขึ้น ต่อมาคือพฤติกรรมส่วนตัว เหล่าตัวร้ายที่เรารู้จักกันดีอย่างการสูบบุหรี่ ซึ่งในข้อมูลระบุชัดเจนว่ามันไปขัดขวางการทำงานของเซลล์สร้างกระดูกโดยตรง การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก ก็ไปลดการดูดซึมแคลเซียม แล้วก็พวกเครื่องดื่มคาเฟอีน หรือน้ำอัดลม ก็เร่งให้เราเสียแคลเซียมออกไปเร็วขึ้นครับ
แล้วก็มีเรื่องของโรคประจำตัวกับการใช้ยาบางชนิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โรคบางอย่าง เช่น โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์หรือโรคไตเรื้อรัง ก็เพิ่มความเสี่ยงได้ รวมถึงการใช้ยาบางกลุ่มเป็นเวลานาน โดยเฉพาะยากลุ่มสเตียรอยด์ซึ่งมักใช้รักษาอาการอักเสบต่างๆ ยาตัวนี้ถ้าใช้ต่อเนื่องนานๆ จะมีผลข้างเคียงที่สำคัญคือทำให้มวลกระดูกลดลงครับ
ข้อมูลปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนแก่เท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับไลฟ์สไตล์ตั้งแต่วัยหนุ่มสาวเลย และแบบนี้ใครบ้างคะที่ควรจะเดินเข้าไปบอกคุณหมอว่า อยากขอตรวจ ดี เอ็กซ์ เอ scan
ตามคำแนะนำมาตรฐานนะครับ กลุ่มแรกเลยคือผู้หญิงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป และผู้ชายอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ควรตรวจเป็นประจำครับ อีกกลุ่มคือผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่อายุน้อยกว่า หกสิบห้า แต่มีปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ร่วมด้วย เช่น ผอมมาก สูบบุหรี่ หรือมีพ่อแม่เคยกระดูกสะโพกหัก และกลุ่มสุดท้ายที่สำคัญมาก คือใครก็ตามที่อายุเกิน ห้าสิบ ปี แล้วเคยกระดูกหักจากอุบัติเหตุที่ไม่รุนแรง เช่น ล้มเบา ๆ ในบ้านแล้วข้อมือหัก กลุ่มนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมาก ควรไปตรวจทันทีเลยครับ
การรู้ปัจจัยเสี่ยงพวกนี้อาจจะทำให้หลายคนเริ่มกังวล แต่ในข้อมูลก็มีข่าวดี คือมันมีสิ่งที่เราทำได้เยอะมาก งั้นเรามาเปิดกล่องเครื่องมือดูแลกระดูกกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะเติมเงินเข้าบัญชี หรืออย่างน้อยก็ชะลอการถอนเงินให้ช้าที่สุดได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดอย่างอาหารการกินก่อนเลยค่ะ
ได้เลยครับ ในกล่องเครื่องมือนี้มีอุปกรณ์หลักอยู่ สาม ชิ้น คือโภชนาการ การออกกำลังกาย และการรักษาทางการแพทย์ เริ่มที่โภชนาการ หัวใจของเรื่องนี้คือคู่หูดูโอ แคลเซียมกับวิตามินดีครับ แคลเซียมคืออิฐที่ใช้สร้างกระดูก แต่วิตามินดีคือคนงานก่อสร้างที่คอยขนอิฐไปยังไซต์งาน ถ้าไม่มีคนงาน อิฐก็จะกองอยู่เฉยๆ ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ร่างกายเราต้องการแคลเซียมประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน อาจต้องการสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเลยครับ
แล้วมันน่าทึ่งมากเลยนะคะ ที่อาหารไทยดั้งเดิมหลายอย่างนี่คือสุดยอดเมนูแคลเซียมเลย อย่างที่ในข้อมูลยกตัวอย่างมาเช่น น้ำพริกกะปิปลาทูกะปิทำจากเคย ปลาทูก็กินได้ทั้งกระดูก
ถูกต้องเลยครับ ภูมิปัญญาคนโบราณที่สุดยอดมาก
แล้วก็มีพวกแกงส้มดอกแคยำถั่วพู ผัดคะน้า คือมันอยู่ในวิถีชีวิตเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ เคล็ดลับเพิ่มเติมคือ ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมได้ดีที่สุด ครั้งละไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัม การแบ่งกินแคลเซียมกระจายไปตามมื้อต่างๆ จะดีกว่าการกินอัดทีเดียวในมื้อเดียว ส่วนวิตามินดี แหล่งที่ดีที่สุดและฟรีก็คือแสงแดดอ่อนๆ ตอนเช้าหรือเย็น แค่วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็เพียงพอให้ผิวหนังสังเคราะห์วิตามินดีได้แล้ว หรือจะทานจากอาหารอย่างปลาที่มีไขมันสูง เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู ไข่แดง หรือตับก็ได้ครับ นอกจากนี้โปรตีนก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะมันเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างกระดูกครับ
ทีนี้มาถึงเครื่องมือชิ้นที่ สอง ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือการออกกำลังกาย แต่ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ในข้อมูลย้ำคำว่า weight bearing exercise บ่อยมาก
ใช่ครับ นี่คือหัวใจเลย การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนัก weight bearing exercise มันคือการออกกำลังกายที่ร่างกายต้องต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลก การเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ เต้นแอโรบิกส์ หรือแม้แต่การรำไทเก๊กโยคะ ทั้งหมดนี้จะส่งแรงกดไปที่กระดูก เป็นการส่งสัญญาณไปบอกทีมสร้างกระดูกว่า เฮ้ ที่นี่ต้องการความแข็งแรงเพิ่มนะ รีบเอาแคลเซียมมาเสริมด่วน กระดูกของเรามันฉลาดครับ ถ้าเราใช้งานมัน มันก็จะแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าเราไม่ใช้งานมัน มันก็จะคิดว่าคงไม่จำเป็นแล้ว แล้วก็ค่อยๆ สลายตัวไป
หลักการ use it or lose it ที่ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยจริง ๆ นะคะ
จริงครับ ควรทำอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และฝึกการทรงตัว ซึ่งสำคัญมากในการป้องกันการหกล้ม เพราะสาเหตุหลักที่ทำให้คนเสียชีวิต หรือคุณภาพชีวิตแย่ลงมากๆจากโรคกระดูกพรุน ไม่ใช่ตัวโรคเอง แต่คือการหกล้มที่ทำให้กระดูกสะโพกหักครับ
ค่ะ มาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้ายสำหรับคนที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกพรุนไปแล้ว การปรับอาหารกับออกกำลังกายอย่างเดียวอาจจะไม่ทันการ
ถูกต้องครับ ในกรณีนี้แพทย์จะพิจารณาให้ยา ซึ่งปัจจุบันก็มียาดีๆ หลายกลุ่ม ทั้งกลุ่มที่ช่วยชะลอการทำงานของทีมรื้อถอนกระดูก และกลุ่มที่ไปกระตุ้นให้ทีมสร้างกระดูกทำงานมากขึ้น แต่มีเกร็ดความรู้หนึ่งที่น่าสนใจมากในงานวิจัยที่เราดูมาคือ แนวคิดเรื่อง drug holiday
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก มันดูสวนทางกับความรู้สึก ทำไมเราถึงต้องหยุดยาที่กำลังช่วยรักษากระดูกเราอยู่ด้วยล่ะคะ
เป็นเพราะว่ายาบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้กันแพร่หลายอย่าง bisphosphonates ถ้าใช้ต่อเนื่องนานเกินไป เช่น ห้า ปีขึ้นไป มันจะทำให้กระดูกหนาแน่นและแข็งขึ้นก็จริง แต่ในบางกรณีอาจจะสูญเสียความยืดหยุ่นไป ทำให้กระดูกแข็งแต่เปราะได้ครับ แพทย์จึงอาจพิจารณาให้คนไข้หยุดยาชั่วคราว หนึ่งถึงสอง ปี เพื่อให้กระดูกได้มีการปรับตัวและสร้างใหม่ตามธรรมชาติ ก่อนจะประเมินแล้วเริ่มยาใหม่อีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเท่านั้นครับ
เป็นความรู้ที่ลึกซึ้งและสำคัญมากเลยค่ะ แสดงให้เห็นว่าการรักษามันไม่ใช่แค่การกินยาไปเรื่อยๆ แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ด้วย ทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นต้องหาหมอหรือกินยา มีวิธีไหนที่เราจะลองประเมินความเสี่ยงของตัวเองเบื้องต้นที่บ้านได้ไหมคะ ในข้อมูลมีพูดถึงเครื่องมือออนไลน์อยู่ สอง ตัว
มีครับ และมีประโยชน์มากในการคัดกรองเบื้องต้น ตัวแรกคือ เอฟ อาร์ เอ เอ็กซ์ ทู ซึ่งพัฒนาโดยองค์การอนามัยโลกเลย เราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์และกรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง และปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันไป ที่สำคัญคือสามารถเลือกฐานข้อมูลของคนไทยได้ด้วย โปรแกรมจะคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักในอีก สิบ ปีข้างหน้า ถ้าผลออกมาว่าเสี่ยงกระดูกสะโพกหักเกิน สามเปอร์เซ็นต์หรือกระดูกตำแหน่งสำคัญอื่นๆหักเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นสัญญาณว่าควรไปปรึกษาแพทย์ครับ
เหมือนเป็นแบบประเมินความเสี่ยงส่วนบุคคลเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนอีกตัวใช้ง่ายกว่านั้นอีก ชื่อว่า โอ เอส ที เอ Osteoporosis Self-Assessment Tool for Asians เหมาะกับคนเอเชียโดยเฉพาะ ใช้ข้อมูลแค่ สอง อย่างคือ อายุกับน้ำหนักตัว หน่วยเป็นกิโลกรัม แล้วเอาไปพลอตในตารางเทียบสีได้เลย ถ้าตกช่องสีเขียวคือเสี่ยงน้อย สีเหลืองคือเสี่ยงปานกลาง และสีแดงคือเสี่ยงสูง ถ้าผลออกมาเป็นสีเหลืองหรือแดง ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้เราไปพบแพทย์ เพื่อตรวจให้ละเอียดขึ้นครับ มันเป็นเครื่องมือที่ง่ายและดีมากในการประเมินเบื้องต้น
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราตระหนัก และเริ่มต้นบทสนทนากับคุณหมอได้ง่ายขึ้น สรุปแล้วจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ สิ่งที่ตกผลึกได้ชัดเจนที่สุดคือ สุขภาพกระดูกไม่ใช่เรื่องของการแก้ไขตอนแก่ แต่เป็นการลงทุนระยะยาวที่ต้องเริ่มตั้งแต่วัยหนุ่มสาว การสร้างบัญชีเงินออมกระดูก ให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองในอนาคต และถึงแม้โรคกระดูกพรุนจะเป็นภัยเงียบ แต่เราก็ไม่ได้ไร้หนทางป้องกันเลย ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกายที่ถูกประเภท และการตรวจเช็คเมื่อถึงเวลาอันควร
ครับ ขอทิ้งท้ายด้วยข้อมูลที่ทรงพลังมากชิ้นหนึ่งนะครับ จากงานวิจัยระบุว่าปัจจัยทางพันธุกรรมอาจมีผลต่อมวลกระดูกสูงสุดของเราได้มากถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ฟังดูแล้วอาจจะท้อใจว่าถ้าพันธุกรรมไม่ดีก็คงทำอะไรได้มาก แต่ผมอยากให้มองอีกมุมหนึ่งครับ นั่นหมายความว่าอีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ซึ่งอยู่ในมือเราเต็มๆ ผ่านไลฟ์สไตล์ อาหาร การออกกำลังกาย มันจึงยิ่งมีความสำคัญมหาศาล เพราะมันคือส่วนที่เราเปลี่ยนแปลงได้จริง มีคำกล่าวว่า พันธุกรรมอาจจะบรรจุกระสุนให้ปืน แต่ไลฟ์สไตล์คือสิ่งที่ลั่นไก การลงมือทำในส่วนที่เราควบคุมได้ในวันนี้ ไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่อกระดูกของตัวเองเท่านั้น แต่มันยังเป็นการสร้างแบบอย่างด้านสุขภาพที่ดีให้กับของรุ่นต่อไปในครอบครัวเราด้วยครับ